โอเคมาทุกคนมา ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม SM Manager นะ ก็เดี๋ยวเล่าก่อน เกมเนี่ยคือเลิกทำไปหลายคลิปมาก เพราะว่ายอดวิวเนี่ยไม่ถึง ถ้าคลิปนี้ผมทำแล้วยอดวิวถึง ห้าร้อย ผมจะทำต่อทุกคน แล้วมา ในวันนี้ในวันนี้จะมาคุมทีมทีมหนึ่งกันทุกคน โอเคครับทุกคนมา ทีมที่เราจะมาคุมกันในวันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนยูเดี๋ยวเราเขียนทับสล็อตเลย แล้วกูถามจริงบอร์ดบริหารแมนยูเขาให้เงินมาสามสิบเก้าล้านจริงดิโคตรน้อย เอาจริงบอร์ดบริหารให้เงินมาน้อยมากนะทุกคนน้อยเกินอ่ะ โอเคครับทุกคนมา คนแรกที่ผมจะใส่ชื่อลงในบัญชีซื้อขายนะ ดาโล ลูกชอ อูกเต้ เอาไม่อนุญาต โอนาน่า เซิร์เซ่จาหนู เอาไม่อนุญาต ลาดมุดฮอยลูน คาเซมิโร่ เอลิกเซน แฮร์รี่มากวาย กูใส่เกือบหมดทีมเลย มาเลือกสปอนเซอร์ของเราก่อน สปอนเซอร์เราจะเป็น Invisible Studio แล้วกันนะ ค่ายรายใหญ่ ก็หนึ่งฤดูกาลให้เงินมา สิบเอ็ด ล้าน ก็เดี๋ยวเราบอกก่อนแล้วกัน เราจะคุมทั้งหมด สามฤดูกาลนะ ก็ในคลิปคลิปหนึ่งเราจะเล่นประมาณ แปด เกม ก็น่าจะพอดีนะ มาลองระบบแมนยูก่อนแล้วกัน ระบบแมนยูจะเป็นหลังสี่นะคน อันนี้จะเป็นยุคของเทนฮากนะ ไอมันยังไม่ได้อัปเดตเกมอ่ะ อันนี้คือเราขนาดเราเจอทีมที่เล็กแบบเล็กมากนะคนเล็กจนไม่รู้จักอ่ะ เรายังชนะเขาได้เพียงแค่หนึ่งศูนย์ มาการแข่งขันก่อนฤดูกาล อ่า เอาสปีดแล้วกันนะคน น่าจะได้เงินง่ายสุด ขาออกรายแรกฮอยลูน ขาออกรายที่สองลูกชอ รายที่สามแฮร์รี่แม็กไกวร์ เอ้าไม่มีใครเอา เอาปัดไปก่อน คาเซมิโร่ อังเดโอนาน่าขายคนนอกลีกแล้วกัน น่าจะรายที่ห้าแล้วมั้ง เอริกเซน นอกลีก กูลืมขายเมาส์ไปได้ไงเนี่ย อ่า ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวหาตัวแทนไม่ได้ เอาจริงๆ คือถ้าแมนยูไม่มีบูโน่บอกเลยผมตาย ตายแน่ คือไอเกมนี้บูโน่ทำประตู เกมที่แล้วบูโน่ก็ทำประตูนะ คือแบบช่วยปีศาจแดงไว้หลายรอบมาก บูโน่เนี่ย แบกทีมเลย มา เดี๋ยวเรามาอัปเกรดสนามฝึกกันก่อน แมนยูต้องเสริมเรื่องเกมรับนะ ไอเกมรุกผมมั่นใจว่าทีมเราสามารถเล่นได้อยู่แล้ว ลิซันโดมาร์ติเนส ตัวนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจขายนะ แต่ถ้าราคามันคุ้มก็ขาย สี่สามหรอ อ่า สี่สาม ลิซันโดน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะ ดิว ให้อาร์เลติโกมาดริด แมตช์นี้เราก็ยังชนะอยู่นะครับทุกคน ก็โจโนซัวเซ่ทำไปสองประตู พาทีมชนะไอ้คลับเรนเจอร์ไปได้ ไม่สิคลับบุ๊กกี้เควีนะทุกคน ก็ขออภัยที่อ่านผิด มา ดูสภาพทีมตอนนี้นะ อ่า ทำไมบูโน่มายืนนี่วะ มันต้องยืนนี่ คาเซมิโร่ อ่า ให้เมสันเมาส์ยืนนี่ หาปีกอะปีกสองข้าง กานาโชอันนี้ลงขายได้ขาย มาเสริมปีกสองตัวหลังหนึ่งคนน่าจะไหว เอ้ยผมลืมเสริมหน้าไปได้ไงวะ โอเคมาทุกคนมา กองหน้ารายแรกฮูเลียนอาวาเรสอ๋อเซ็นไม่ได้ โอเคครับทุกคนมา เรามีดีลสำรองอย่างกูราซี่นะ จากดอร์ทมุนด์เอาเซ็นไม่ได้ มา เรายังมีดีลสำรองที่สำรองอีกฮะทุกคนอย่างลาตาโรมาติเนสนะ ก็วัยยี่สิบหกปีถือว่าไม่แก่เกินไปอะที่จะมาแมนยู โค ผมยื่นแพ้เลยเอามาดริดว่ะ มาดริดยื่นไปแปดสิบสองล้านโหก็บ้าเกินมาดริด มา หัวตกมาอยู่ที่หลุยดีอาร์นะ ตัวนี้จะจับมายืนปีก ยื่นไปห้าสิบสามล้าน ก็สนใจมาบาเยิร์นไม่ใช่บาเยิร์นดิ ตอนนี้เกมมันยังมันยังไม่อัปเดตนะทุกคน มันยังอยู่ลิเวอร์พูล โอเค มาประมาณนี้จ้ากำลังได้ เดี๋ยวบอกนะเตะไม่ย้าย แล้วเตะไม่ย้ายวะ สงสัยไม่อยากย้ายมาแมนยูเพราะตัวเองอยู่ลิเวอร์พูล มากูต้องได้เซ็นสักคนแล้ววันนี้อองตวนกิดมัน สามสิบแปดล้าน คาร์ดบอลแกดีนะกิดมันถึงแกจะวัยอายุสามสามแล้ว อ่ะ โอเค คุยเรื่องข้อเสนอสัญญา ผมยื่นไปสามปี เพราะว่าเราจะเราจะอยู่สามปีเนาะ ค่าเหนื่อยขอกดลงมาเหลือสองแสนแปดหมื่นห้าพันสักหน่อยน่าจะได้ โอเค ตอนนี้กิดมันยืนแทนโจโนเซอร์เซ่ก็หาปีกมา หาปีกกับหากลางแล้วก็หาหลังมา คุมแมนยูมันเหนื่อย มาสำหรับกองกลางนะ เอนโซในวัยยี่สิบสามปีกับ stat แบบนี้ ถือว่าโอเคมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะยื่นไปเลย หวังว่าคงจะได้ เฮ้ย ได้ว่ะ โอเคมา จบที่ราคา เจ็ดสิบแปด ล้าน ปอนด์ไม่ดอลลาร์อีกอะ มาเซ็นไปสามปี ค่าเหนื่อย แสนแปดน่าจะได้ โอเคได้ฮะแต่สภาพจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มา เอนโซแทนเจ้าคาเซมิโร่นะ โอเคผมเอาเจ้าเอนโซเฟอร์นันเดสแทนเจ้าคาเซมิโร่นะ ก็เดี๋ยวไปประเดิมเกมแรก ผมจะมอบเบอร์สิบให้กิดมัน แล้วก็มอบให้มอบเบอร์หกให้เอนโซ โอ้เคครับคุณ แล้วในเกมนี้ ชนะไบรตันด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์เนาะ ก็กำลังช่วยเป็นคนทำประตู โอเคมาครับคุณมา ขยายศูนย์ฝึกเรานะ มา เดี๋ยวผมจะเซ็นผู้รักษาประตูมานูเอลนอยเออร์จากบาเยิร์นมิวนิกมานะ ดีลนี้ก็จบที่ราคาถูกนะทุกคน สิบห้า ล้าน โหค่าเหนื่อยคือแบบไม่ไหวจริง ต้องขอกดนะนอยเออร์ กดลงมาเหลือสามแสนโอเค ถ้ามันสามสามสี่คือแบบมันไม่โอเคจริงๆว่ะ สำหรับไอเรื่องกองหลังผมจะยังไม่เสริมใครแล้วกันนะ ผมเสริมแค่ผู้รักษาประตู แล้วก็กองหน้ากองกลางแค่นั้นนะ สำหรับปีกสองข้างผมใช้เป็นอามัดเดียโลกับกานาโชนะ ความหวังของแมนยู ส่วนแดนหลังเนี่ยอาจจะต้องเสริมหาตัวมาแทนมาซาลาอุย ในตอนครึ่งฤดูกาล โอเค เกมนี้เจอกับเรอัลโซเซดัดนะ ก็ชนะจุดโทษไปได้สามประตูต่อสองเป็นการแข่งขันก่อนฤดูกาล โอเค ก็ได้ถ้วยการแข่งขันก่อนฤดูกาลมานะ แล้วก็เงินอีกสองล้าน โอ้โห ทุกคน นัดเปิดสนาม คิดดิว่าเจอใคร เจอลิเวอร์พูลแดงเดือดตั้งแต่เริ่มเลย แถมโจต้ายังอยู่นะ ใน เอฟ ซี อ่ะ ไม่ใช่ใน เอฟ ซี ใน SM Manager ก็ถ้าภาคยี่สิบหกมาโจต้าจะหายไป แล้วจบไปด้วยผลสกอร์เสมอนะทุกคน เสมอคาโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านเรา แล้วอองตวนกิดมันเจ็บ โอ้โห กูเพิ่งซื้อมาเนี่ย อ่ะเซอร์ซี่เรื่องแทน โห คอมมูนิตี้ชิลมึงให้กูมาเจอแต่ละองค์ มาซิตี้ จะไหวไหมเนี่ย เยี่ยม คอบบี้ไมนูกูโดนใบแดงก่อนเลย แต่ในทีที่เจ็ด โอ้โห กูไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยจริงๆ กูชนะแมนซิตี้สองศูนย์ แถมกูเล่นสิบคน กูยังชนะแมนซิตี้ที่มีสิบเอ็ดคน โอ้โห แล้วดูสถิติ แมนยูยิงห้าครั้ง ถ้าไม่คมจริงอันนี้คือแบบไม่ได้เลยเนี่ย อามัดกับเซอร์เซ่ มา น่าเป็นถ้วย เอฟ เอ Community Shield นะ ถ้วยแข่งขันก่อนฤดูกาล ก่อนแข่งขันอะก่อนฤดูกาลอะ โอเค เกมนี้อูกาเต้ อ่า อูกาเต้อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย จับส่งลงแทนคอบบี้ไมนู ซึ่งอองตวนกิมันเรายังเจ็บอยู่ ใช้โจโนเซอร์เซ่ลงไปก่อน เฮ้ยทุกคน ผมว่าไอ้เซอร์เซ่มีของอะเนี่ย คือแบบมันยิงสองประตูอะมาสองเกมนะ แล้วก็เกมนี้ก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปนะทุกคน ในศึกพรีเมียร์ลีกสองประตูต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นทุกคน ตอนนี้อองตวนกิดมันหายเจ็บละ ก็เพราะฉะนั้นนะ คือถ้าเราลองเอากิดมันเล่น ซี เอ เอ็ม แบบเป็นกลางรุก แล้วให้เซิร์เซ่เล่นหน้าเป้าจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า work เปล่า เอ้ยทุกคนผมว่ามัน work อยู่นะ เนี่ยเซิร์เซ่ซัดไปสองประตู แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรตติ้งดีกว่า เรตติ้งของเซิร์เซ่เก้า ส่วนของบูโน่สิบเลยนะ ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหน อ่า กิดมัน กิดมันเจ็ด ถือว่ากลางๆ ไม่ได้ดีมาก กับชัยไปสามสาม เอ้า แล้วเกมนี้บูโน่เจ็บ ขาหนีบฉีกขาดปลายสัปดาห์ โอ้โห ตาย อ่ะ อุกเต้ ลงแทนไปกัน ปลายสัปดาห์ที่เราจะไม่บูโน่ ดูดิ เราจะแพ้กีตา โอ้โห ทุกคน แล้วเกมนี้ โจชัวเซิร์เซ่ ก็ยิงเหมือนเดิมทุกคน ชนะเซาท์แฮมป์ตันมาสองประตูต่อศูนย์นะ ก็อันนี้เจอทีมเล็ก ไม่รู้ว่าถ้าเจอทีมใหญ่ในเกมที่ไม่มีบูโน่จะเป็นยังไง โอเค อัปเกรดสนามฝึกเป็นระดับสองนะทุกคนไป ซี เอ็ม สี่ล้าน โอเค มาทุกคนมา ในรายการคาราบาวครับ เราชนะทีมอะไรไปไม่รู้อะสองประตูต่อศูนย์นะ ซึ่งโจนัวเซอร์เซ่ คนยิงคนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็ man of the match ด้วย แม็กควายกูเจ็บอีก บาดเจ็บที่คาง อืม ดีจริงๆ โอเค เรายังมีมาไทเดอร์ลิกนะทุกคนก็ใส่แทนแฮร์รี่แม็กควายไป น่าจะแทนได้ดีกว่าด้วย มา เราเจอกับเลสเตอร์แพ้หนึ่งศูนย์ เนี่ยทุกคนผมบอก บูโน่มาตัวแบก มันขาดบูโน่ไปแล้วแบบแมนยูหัวใจเหมือนหายอ่ะ โอเคมา เกมสุดท้ายของคลิปนี้ เจอกับอาร์เซนอลปืนใหญ่ ไป ลุย ยับ โอเคครับคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการคุมทีมแมนยูนะ ในคลิปแรกก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะ มาอัปเดตตารางคะแนนอยู่อันดับที่แปดแล้วก็เดี๋ยวดูดาวซัลโวลีก สถิติดาวซัลโวลีกคือดาวิดนูนเยสเฮ้ย ลงหกยิงสิบใช้ได้ ของเราโจนัวเซิร์เซ่ลงห้ายิงหกมาตรฐานดีอยู่ top assist อาเควินเดอะบอยของทีมเรา ของทีมเรา มันไม่ติดมาเลยเหรอ เฮ้ย มันไม่ติดเลย top assist มา นักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมโจชัวเซิร์เซ่ลงห้าได้สอง เอ้ย ผลงานโดยเฉลี่ย อันนี้คือทั้งหมดในลีกนะ บูโน่เราได้อันดับที่หนึ่ง ลงไปสามเรตติ้งเฉลี่ย เก้าจุดศูนย์ศูนย์ โอเคครับทุกคนมา ก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้ ถึง ห้าร้อยวิว ก็เดี๋ยวผมจะทำต่อแล้วกัน